สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับผม นายวิษณุอินทพยุงประธานพรรคพลังมวลชน เบอร์เก้า กับผมขอมาแถลงนโยบาย ของพรรคพลังมวลชนดังนี้ กับผม เมื่อเข้าไปได้ร่วมรัฐบาล กับผมคิดว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ยากไร้ จะต้องจ่ายเดือนละ สามพัน เพราะว่า ประชาชนผู้สูงอายุ เมื่อตอนหนุ่มสาว พวกเขาจะเสียภาษีให้แก่รัฐ เมื่อตอน เขาอายุหกสิบปีไปทำงานอะไรไม่ค่อยได้ รัฐก็ควรเลี้ยงดู ส่วนผู้พิการ อาจจะ เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดมาพิกลพิการทางรัฐก็จะต้องดูแลเดือน สามพัน เหมือนกัน หรือผู้ยากไร้ ไร้ญาติขาดมิตร ลำบาก เราก็ต้องดูแลเดือน สามพัน เหมือนกัน เพราะว่า ประชาชน กลุ่มนี้จะลำบากมีชีวิตที่เศร้าหมอง เช่นสกู๊ปข่าวต่างๆออกทางทีวี ซึ่ง มี ป้าคนหนึ่งลุงคนหนึ่งเลี้ยงหลานอีกสองคนแต่หลานต้องไปหาเงินมาเลี้ยง ปู่ย่า ขาดโรงเรียนบ้างเพื่อหาเงินมาให้ เลี้ยงปู่ย่าบ้างตามทีวี ผมก็เคยเห็นประจำ ผมจึงว่าถ้าพรรคเราเข้ามาผมจะต้องดูแลคนผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้นี้เดือน สามพัน ส่วนเด็กนักเรียน ผมคิดว่าประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่เจริญแล้ว ก็ต้องปรับให้เรียนฟรีถึงปริญญาตรี เพราะว่าเด็กฉลาดชาติเจริญ ประเทศไทยเราใช้จะได้มีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ความสามารถ และเด็กนักเรียนก็จะไม่เสียใจ เพราะบางคน อยากเรียนต่อขึ้นไปไม่มีเงินเรียน พ่อแม่ก็ไม่มีเงินให้ บางคนก็มีตามหน้าข่าวก็เคยมีถึงฆ่าตัวตายก็มี ก็ผมเล็งเห็นสิ่งเหล่านี้จึงว่า เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจซึ่งเราเป็นรัฐบาลถ้ากระผมพรรคผมได้เข้าไปบริหาร ราชการแผ่นดินผมต้องเสนอ นโยบายนี้เข้าไปและช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ส่วนค่าแรงงานขั้นต่ำ ผมคิดว่าควรจะยกขึ้นมาถึงวันละสี่ร้อยเพราะว่า ถ้าไม่ได้วันละสี่ร้อย รายจ่ายมาก รายได้ต่ำกว่าสี่ร้อยชีวิตคนเราอยู่แทบไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าสบู่ยาสีฟันค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัยค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมันรถ รายจ่ายมากแล้วไหนๆจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ บิดามารดาซึ่งเลี้ยงดูเราโตมา เขาก็ต้องตอบแทนพ่อแม่หรืออาจจะมีครอบครัวมีลูก ก็ต้องส่งเสียลูก ถึงเด็กนักเรียนที่ว่าเรียนฟรีแล้วแต่เด็กนักเรียนต้องมีเงินไปกินข้าว โรงเรียน ถึงชีวิต ความ จะได้มีความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ส่วนค่าตอบแทนอสม ผมคิดว่าอสมนี่สำคัญในชุมชน ก็ผมยังคิดว่าจะให้เดือนละ สามพัน และอปพลก็ควรให้ด้วย เพราะว่าอปพลนี่ก็ช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะอุทกภัยวาตภัยเขาจะได้ช่วยประชาชนตลอด บางครั้งต้องเสี่ยง เข้าไปช่วยดับเพลิง เข้าไปช่วยรถ บางครั้งโดนระเบิดแก๊สระเบิดขึ้นมาโดน พิกลพิการหรือบาดเจ็บ ล้มตายก็มีมากมาย ก็ผมจึงเล็งเห็นแล้วว่าในเมื่อเขามีจิตสาธารณะ มาช่วย สังคมอยู่เราควรให้ค่าตอบแทนเขาเขาได้มีกำลังใจ ไม่ใช่กลับบ้านเดี๋ยวภรรยาด่า ชอบไปช่วยเขา แต่ไม่มีเงินกลับมาเลย อย่างนี้ผมคิดว่า สมเหตุสมผลที่ควรที่จะจะดูแลอปพลกับอสม ส่วนเงินเดือนข้าราชการ เราควรปรับได้แล้ว ปรับ ขึ้นไปอีกเท่าตัว เพราะว่า ข้าราชการเนี่ยจะต้องเป็นเสาหลักให้ประชาชน และความทุจริต อะไรก็จะน้อยลงไป เพราะว่าเขามีเงินใช้ เขามีเงินเขามี ใช้เขาก็ต้องรักษาตำแหน่งหน้าที่ของเขาไว้ไม่มีใครหรอกที่อยากจะทุจริต แต่ชีวิตลำเค็ญเป็นข้าราชการเราต้องให้เบิกบาน ให้เป็นหลักของประชาชนได้ ถ้าข้าราชการยังไม่มั่นคงประชาชนจะมั่งคั่งได้ไง นี่ผมเห็นเล็งเห็นในแน่ในแง่นี้ ในลักษณะนี้ เพราะผมเป็นนายกเทศมนตรีมา สองสมัยเนี่ยผมดูแลข้าราชการ ดูแลประชาชนทั้งเทศบาลเนี่ย ผมปกครองให้ทุกคนมีสุขได้ ซึ่งคำฝันพรรคผมก็คือ พรรคพลังมวลชน เพื่อประชาชนเพื่อทุกคนยิ้มได้ การบริหาร องค์กรการบริหาร เทศบาลหรือมาตอนนี้ผมเสนอตัวเข้ามา บริหารประเทศ ผมเป็นผู้สมัคร ระบบบัญชีรายชื่อ ผมเป็นผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อ ลำดับที่หนึ่ง นะ ซึ่ง พรรคพลังมวลชนได้เบอร์เก้าผมขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วย ส่วน ประกันราคาซื้อขายข้าวเปลือกนะบ้านผมมีข้าวบ้านผมลาดบัวหลวง อยุธยา ซึ่งนาข้าวจะเยอะ ผมคิดว่า ข้าวเปลือกนี่ควรประกันราคาข้าว เกวียนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป เพราะว่าถ้าน้อยกว่านั้น เราคิดดูที่ว่าจะพอไหม ค่าไถค่าหว่านเดี๋ยวนี้ต้องค่าเช่านา เช่าเดือนเป็นพันเมื่อก่อนเช่าเดือนสามร้อย แล้วบางครั้งโดนเพี้ยโดนอะไรต่างๆได้มั่งไม่ได้บ้าง แต่ถ้าได้แล้วควรประกันราคาข้าว ซื้อตรงขายต่างประเทศต่างประเทศเฟียละสองหมื่น เราไม่ต้องไปเอากำไรกับกับชาวนา มากมาย ก็ควรจะประกันราคาข้าวได้ซึ่งขั้นต่ำก็เฟียละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ส่วนนาล่มเสียหาย ผมคิดว่าควรต้องจ่ายให้ตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่จ่ายให้ชาวนาตามความเป็นจริง ชาวนาจะเอาอะไร จะไปขอใครจะไปเอาที่ไหน เขายิ่งลำบากอยู่แล้ว เขายิ่งเป็นหนี้เป็นสินมากมายอยู่แล้ว ทำนาไปทำนามา นาเป็นไปอยู่กันในทุนหมด เพราะว่านาล่มก็ไม่มีใครให้ นาล่มเสียละหาย ไร่ห้าหกพัน ได้ไร่ไม่กี่ร้อยบาท และส่วนที่เหลือเขาจะไปที่ไหน พรรคผมจึงมีนโยบายว่า ถ้านาล่มเสียหายให้จ่ายตามความเป็นจริง ถึงจะสมเหตุสมผลในการบริหารประเทศ ส่วนปัญหาของสังคมยังมีอยู่อีก อีกอย่างหนึ่งคือ ผู้ต้องหาเมื่อโดนจับแล้ว ติดคุก คนรวยประกันได้เพราะเขามีทรัพย์มีหลักทรัพย์มีโฉนดมีอะไร คนจนไม่มี เช่าห้องเขาอยู่ ทำงานหาเช้ากินค่ำ จริงไม่จริงไม่รู้จับยัดคุกเข้าไปในห้องขัง เข้าไปในเรือนจำ ลูกเมียพ่อแม่ร้องไห้ ลูกต้องเสเพ ขาดหัวหน้าครอบครัว เรียนมั่งไม่เรียนมั่ง ไปในทางไม่ดี ลำบากมาก ผมเห็นสังคม ที่ผมเป็นนายกเทศมนตรีอยู่ผมจึงรู้รู้สังคม จึงมาปรับเป็นนโยบายของพรรคพลังมวลชน ซึ่งเบอร์เก้า ขอให้ประชาชนจงช่วยกันเลือกเบอร์เก้าเพื่อให้ผมเข้าไปบริหารประเทศ บริหาร ช่วยเหลือประชาชนให้ทุกคนยิ้มได้ ผู้ต้องขังนี้ ญาติพ่อแม่พี่น้องใช้บัตรประชาชน ประกันตัวญาติที่ติดคุกได้ เพราะว่าผู้ต้องขัง หรือผู้ต้องหาถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน ผมจึงคิดว่าสมควรและส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือประชาชนซึ่งมีอายุสิบแปดปีแล้ว สามารถทำนิติกรรมได้ เพราะว่า เขาจะได้ ตั้งบริษัทหรือตั้งอะไรได้ ก็ก็ผมต้องขอขอบคุณมากก็ผม นายวิษณุอินทรพยุงประธานพรรคพลังมวลชนสสผู้สมัครสส ระบบบัญชีรายชื่อ เบอร์เก้าขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ช่วยกับผมด้วยขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผม